ให้เสียงภาษาไทยโดย AsMaster TV สร้างโดยพามัมสตูดิโอ
ไงแซกกูมาไหนก็ไม่รู้แต่ว่า กูดูตามแผนที่มันถูกเปล่าวะ
นั่นมันปุ่มอันมีค่า
โอ้โหฉันเจอมันแล้ว โดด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  มัน
ห้ามเตะตก
กูจะแตะไม่มีใครเห็น ยื่นมือเข้าไปเลยนะ แต่ไม่ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่หว่า เฮ้ย ทำไมโลกมันกลับหัวอย่างนี้เด้อข้างนอกมีอะไรหรือเปล่าวะ ไหนกูขอไปลองดูหน่อยดิ อะไร เอ้ยเฮียแกไม่ได้เหรอ
ให้อาหารแล้วอ้าวเฮียกูบินได้ช่วยด้วย
พูดอ้าวเฮียเอ้ยเพชรกู เนี่ยปีนบันไดเอ้ยทำไมมันเร็วขึ้น จุดกูไปละอ้าวเฮียเอ้ยโอ้ มองหาพ่อไม่เคยเห็นนกไงเฮ้ กูอยู่ในนรก โอ้โอ้ลาวา
ช่วยด้วยโอ้โอ้มังกรได้ขี่แล้วเว้ย
กูเท่ไม่สัตว์อ้าวเฮียโอ้ วิวสวยดีนะลมเย็นเฮียอ่ะทำไมโลกมันดูกลับหัววะเฮ้ย
ดูเหมือนว่ากูจะดื่มหนักไปหน่อย ได้เวลานอนทอด โดดโอ้ เตียงลอยได้กูขี่มาอยู่ดีๆทำไมรถกูเป็นอย่างนี้
รถกูลอยได้ช่วยด้วย
รถกูก็เป็นเหมือนมึง
นอนสบายจังเลย บินได้ด้วย เฮ้ยมินิเกมเริ่มแล้วเอาบักแล้วเนี่ยโอ้เป็นได้
เฮ้ยบินได้ด้วยโว้สุดยอดไปเลยซูเปอร์แมน อูดออกอู
โอ้โอ้ มังกรมาแล้วจ้า
ช่วยด้วย โอ้ปลามาจากไหนเนี่ยฉันรักกล่องนี้จังเลยกล่องนี้มีของดีเต็มไปหมดเลยเฮ้ยกูลอยได้ไงวะเนี่ยโอ้
ฉันจะยิงนายโอ้ โลกลอยได้
ลอยเสียบจ่อ เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรยิงว่ามีอะไรมาหนานะฮะ
เฮ้ยเพื่อนยิงเข้าไปแล้ว ชงอ้าวเฮ้ยลอยได้ไงอ่ะ
ดึง ดึงอ้า
เออทำอะไรลงไปวะเนี่ยได้เวลาไปแก้ไขเอออดิบอดิบไม่ถึงเอานี้ละกันเออเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้มันหยามกันชัดๆนี่เจอปลาเลยแง่ถึงแล้ว เออ เออ แต่ก็ลุกไม่ได้ กลับเป็นเหมือนเดิม
โอ้ลงมาจากไหนก็ไม่รู้
อ้าวลุงว่าไงแกที่ไหนหรอกลุง 85 เอง
เดินช้าจริง
เออ นี่มันคันโย โอ้คุกกี้น่ากิน โอ้ย โอ้วิวข้างนอกมันสวยดีจริงๆเอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ อันตรายห้ามแตะต้อง โอ้ แตะแล้วนะแตะไหม เฮ้ย คู จบแล้วจ้า ทุกคนครับถ้าดูจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับเลื่อนลงมาใต้คลิปกดปุ่มติดตามสีแดงเลยและที่สำคัญอย่าลืมกดรูป กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกผมนะครับหรือถ้าชอบวิดีโอไหนครับให้กดไลค์นะครับและที่สำคัญกดแชร์ครับส่งไปทางไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนอะไรไว้ก็ได้หรือจะเขียนด่าก็ได้ผมไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็กดโพสต์ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกผมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับบ๊ายบาย